สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะปตทสผเกษตรยุคใหม่หัวใจพอเพียงทาง เอ็ม คอท Radio Network วิทยุอสมทของเรานะคะรวมไปถึงช่องทางออนไลน์นะคะผ่านเพจช่องทางยูทูบของเราด้วยนะคะวันนี้เราเดินทางมาที่บ้านโนนในนะคะหมู่ที่แปดตำบลลานกระบืออำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรนะคะทำไมเราถึงเดินทางมาที่นี่คุณผู้ชมนะคะเนื่องจากว่าเรามาเยี่ยมป้านาคอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สองจะมาดูนะคะว่ากลุ่มอาชีพบ้านโนนในนั้น มีการพัฒนายังไงบ้าง วันนี้เรารู้สึกภูมิใจนะคะกับชุมชนนะคะของคนลานกระบือมีการสร้างงานสร้างอาชีพเพิ่มและถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ในส่วนของกลุ่มอาชีพแม่บ้านโนนในนั้นได้ส่งผลิตภัณฑ์ของเขานะคะไปสู่ทั่วโลกนะคะโดยการส่งกล้วยอบเนยไปที่ประเทศจีนเดี๋ยวเราจะไปคุยกับป้านาคนะคะประธานกลุ่มอาชีพบ้านโนนในกันค่ะคุณผู้ชมคะในวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางบุญนาคเป็นจบประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเมืองในค่ะ เริ่มตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะคะเริ่มแรกเราก็ทำหัตถศิลป์ดินไทยผลิตภัณฑ์ของฝากมันสู้อาหารไม่ได้นะคะเริ่มจากทองม้วนมาแล้วก็มาเป็นกล้วยอบเนยกล้วยเบรกแตกแล้วล่าสุดก็เป็นข้าวแตนค่ะ ที่มาของการส่งกล้วยไปประเทศจีนเริ่มแรกเราก็ได้จากสภาเกษตรกรแห่งชาติเขาก็มาประสานให้เราไปทำ เอ็ม โอ ยู หรือเจรจาการค้ากับต่างประเทศเพื่อที่ว่าเราอยากส่งออกทางสภาแกก็พยายามประสานงานให้เราตลอดจนเขาชอบและก็สนใจสินค้าของเราค่ะ ถามว่ายากไหมยากมากสองปีนี่เขาจะตัดสินใจให้เราหนึ่งเขาก็ต้องมาดูสถานที่ความพร้อมของเราแล้วก็มีการสุ่มตรวจเชื้อเพื่อผ่านไม่ผ่านตามที่เขามีข้อกำหนดกฎกติกาให้เรา กล้วยน้ำว้าของกำแพงเพชรจะมีรสชาติอร่อยจะมีความแตกต่างโดดเด่นกว่าที่อื่นลูกใหญ่รสชาติมันสีผิวมันจะสวย วัตถุดิบจะคัดสรรจากหนึ่งไม่ใส่ปุ๋ยเคมีเพื่อให้ใช้ปุ๋ยธรรมชาติปุ๋ยคอกอะไรประมาณนี้ค่ะรสชาติมันก็จะแตกต่างจากที่อื่นต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ อนาคตเนี่ยถ้าเราโครงการที่สามล้านเราผ่านเราได้ตู้ทอดสุญญากาศเราก็จะมีแนวคิดว่ากำแพงเพชรเมืองกล้วยไข่เราก็จะทอดกล้วยไข่ส่งนอกให้เป็นหนึ่งค่ะ
ป้ามีแนวคิดยังไงคะในการทำงานทำให้ป้าประสบความสำเร็จเพราะว่าคนเป็นผู้นำเนี่ยน่าจะสำคัญที่สุด
หนึ่งในชุมชนเราต้องซื้อใจเขาเราเต็มร้อยเขาเต็มร้อยสร้างสร้างพลังกันว่าการทำงานต้อง safety แล้วต้องไปในทางที่เดียวอย่างเราเป็นหัวถ้าเราสั่งยังไงเขาต้องทำตามเราแล้วมันจะออกมาดี ต้องรักจะสอนจะบอกเขาเวลาประชุมที่บ้านเนี่ยคือหม้อข้าวหม้อที่หนึ่งที่ที่นี่คือบ้านที่สองเป็นหม้อข้าวที่สอง เราสร้างพลังเราสร้างเครือข่ายกองทุนฟื้นฟูเชื่อมโยงกับกองทุนฟื้นฟูบ้านเมืองคองให้ปลูกข้าวเหนียวตอนนี้เริ่มจะเหี่ยวแล้วจะสีแล้วเรามาทำเป็นข้าวแตงอนาคตเราก็จะโกอินเตอร์เหมือนกันเราจะทำเป็นชิ้นเล็กๆตอนนี้เราจะชิ้นใหญ่แต่ที่นี้เราจะพัฒนาแบบพอคำแล้วก็เสริมสร้างบรรจุภัณฑ์ให้เป็นกระปุกสามารถทึบเครื่องได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะหน่วยงานไหนบ้างที่เข้ามาช่วยป้าบ้างคะบูรณาการทำงานร่วมกันเชื่อว่าในส่วนของชุมชนหรือว่าองค์กรต่างๆน่าจะเข้ามามีส่วนร่วมกับป้ามากพอสมควรค่ะป้า
ก็ระดับหนึ่งพัฒนาชุมชนสองปตทสผหนึ่งก็จะหาตลาดเวลาหุ้นส่วนมาที่ปตทสผเขาก็จะให้ป้านาถจัดกลุ่มประมาณยี่สิบกว่ากลุ่มไปขายก็จะจัดเต็นท์จัดบูธให้เราแล้วก็เรื่องบรรจุภัณฑ์ถุงปตทสผเราก็สามารถไปของงบประมาณเขาได้แล้วก็เกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดคือหน่วยงาน เอส เอ็ม อี
โควิดที่ผ่านมาเรากระทบไหมคะป้าหรือไม่กระทบเลย
ถามว่าช่วงเดือนสองเดือนกระทบตอนนี้กระทบตรงที่ว่าเราออกบูธไม่ได้เมืองทองตลาดกกตตลาดที่อื่นดอกหมดเลยแต่ตอนนี้ที่ได้ยอดดีก็คือไปรษณีย์แห่งประเทศไทยก็ช่วยเราก็อันนี้ก็สภาเกษตรเหมือนกันทำ
อืม
เอ็ม โอ ยู ให้เราไปที่จังหวัดทำออฟไลน์ออนไลน์ให้เราก็เดินตกหมื่นกว่าทุกอาทิตย์ ฝากพี่น้องชุมชนของอำเภอลานกระบือหรืออำเภอใกล้เคียงมาขอคำชี้แนะชี้นำได้ไม่เข้าใจอะไรป้านาคยินดีให้ทุกๆคนก็บอกว่าอย่านอนตื่นสายอย่าอายจนกินอย่าหมิ่นเงินน้อยทำแล้วก็สู้ซื่อสัตย์มานะอดทนเป็นปัจจัยหลักคือคือการทำงานต้องซื่อสัตย์และต้องอดทน
เอาละค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของกลุ่มอาชีพแม่บ้านเมืองในที่ลานกระบือนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนนะคะนำพาทุกท่านไปสู่ระดับสากลเลย และนี่ก็คือเรื่องราวของเราประจำสัปดาห์นี้วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ